พอแล้วแหละ
เอาอะไรอ่ะหรือใส่อะไร
ใส่แกง
อ๋อแกงสีร้อนเดี๋ยวเขารอเด็กมัน
แม่พอละมั้ง
แต่แต่นี้ไม่ให้ใส่หน่อยมองไม่เห็น
อืมหมูหอยเยอะ
จ้า
เอาหอยเก็บเข้าไปหน่อย
ถ้าคุณตื่นเช้ามาพร้อมกับอาการงัวเงียรู้สึกไม่สวัสสว่างไม่ส่วงไม่สวง ฉันขอแนะนำให้คุณกินเมนูนี้เลยตาจะโล่งแจ้งทวารทั้งห้าจะเปิดคุณจะรู้สึกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
หูค่ะ แล้ว
เป็นเมนูประจำถิ่นที่ทำง่ายกินง่าย แค่ใส่ผงนัวหลาย ๆ มันก็แล้วแล้วนี่ยังเป็นเมนูขึ้นชื่อที่องค์การอนามัยโลกโคกขี้หนอนแนะแนะนำให้กินร้อนช้อนกลางล้างมือใช้มือจกร่วมกับผู้อื่น
และ นำ อย่า
เดี๋ยวมันจะลงท้องกันหมดตำบลส่วนผสมที่คุณชอบลงไปไม่ว่าจะเป็นหมักแมคเคอเรนน้ำวูดูและ
ใส่ ไป